สวัสดีค่ะทุกคน พบกับมาแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้เนาะ แพรจะมาตอบคำถามเรื่องบ้าน ให้แบบเผื่อหลายๆ คนอยากได้ เผื่อหลายๆ คนสนใจอะไรอย่างงี้ ให้เป็นข้อมูลก็แล้วกัน แล้วก็เพราะว่าในคลิปนั้นแพรไม่ค่อยได้อธิบายรายละเอียดอะไรมากมาย เพราะว่าอะไร แพรไปดู มันไม่เชิงบ้านตัวอย่างหรอกนะ มันเป็นบ้านของคนอื่น บ้านที่เขาสร้างเพิ่งเสร็จ แล้วเขาแบบ มันมีคนแบบว่ารอโอน ก็เป็นของคนอื่น เพราะว่าของแพรมันเพิ่งกำลังสร้างใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ แพรก็เลยไม่ได้อธิบายรายละเอียด ราคา พื้นที่ใช้สอย นู่นนี่นั่น อะไรอยู่ตรงไหน อะไรยังไง เดี๋ยวแพรจะมาบอกในคลิปนี้เนาะ เผื่อใครอยากสนใจอยากไปดูหรือว่าอยากได้ก็จะได้ตามไป หมู่บ้านชื่อหมู่ แพรจะบอกว่าในโคราชเนาะ มันจะมีหมู่บ้านชื่อว่าอยู่สบาย อยู่สบายเนี่ย อยู่สบายมีหลายเฟสมาก มีแอบโซลูท มีอยู่สบายแบบว่ามันจะแยกเป็นโครงการย่อยไปอีกจ้ะทุกคน แต่ของแพรอ่ะมันชื่อว่าอยู่สบายเดอะเวลาเนาะ เดอะเวลา โครงการอยู่สบาย โครงการเดอะเวลา ชื่อโครงการเดอะเวลา เดอะเวลา จำไว้ทุกคน นั่นแหละ มันจะอยู่หัวทะเลเนาะ ทางไปหนองตาคง อยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไร เลยโลตัสมา อยู่แถวเทคโนโลยีราชมงคล ถ้าแพรจำไม่ผิดเด้อ ถ้าจำผิดก็มาแก้ไขไปหน่อยเด้อ นั่นแหละ แล้วทีนี้โครงการเขาก็จะมีบ้านแบบว่าสองแบบ สองแบบก็คือหนึ่งชั้นกับสองชั้น แบบชั้นเดียวคือสไตล์นอร์ดิก ที่แพรเคยพาไปดูแล้วแหละ ที่ตอนแรกแพรจะเอา คือแพรสรุปว่าแพรจะเอาหลังนั่น หลายคนที่เคยติดตามคลิปแพรก่อนหน้านี้ คือแพรจะเอาชั้นเดียว ชั้นเดียวมันตกอยู่ประมาณ 3 ล้านนิดๆ จ้ะ พื้นที่ 70 ตารางวา พื้น 70 ตารางวานี่คือหลังมุมนะ เพราะว่าที่ปกติมันอยู่ประมาณ 50 กว่า แล้วมันจะมีสองไส้ มันก็จะมีราคาชั้นเดียวนี่ก็จะมีราคา 2 ล้านกว่า แล้วก็มี 3 ล้านต้นๆ ตอนที่แพรจะเอานั่นคือ 3 ล้านต้นๆ นะ ที่แพรจอง นั่นแหละ แล้วทีนี้แพรก็เลยมาคิดดู ก็เลยจะ เขาเรียกว่าอะไร ก็เลยเปลี่ยนใจ เพราะว่าเหตุผลหลายๆ อย่างจ้ะ เดี๋ยวจะเล่าเหตุผลให้ฟัง เหตุผลข้อที่ 1 เหตุผลข้อที่หนึ่งเลยก็คือมันสามห้องนอนจ้ะพื้นที่มันก็มีนู่นนี่นั่น แล้วเราก็ชอบมาก แต่ว่าพอวันที่เราแบบว่า มานั่งคิดดูว่าเฮ้ยกระเทินซื้อมึงเพิ่มเงินอีกไม่กี่บาทอะไรอย่างเงี้ย อีกล้านหนึ่งผ่อนเพิ่มอีกเดือนละ1,000 2,000นี่เราได้บ้านหลังใหญ่เลย เป็นสี่ชั้น พื้นที่ของรับแขกกว้างขวางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเผื่อ <coughs> ขออภัยค่ะเผื่อเพื่อนฝูงมาเผื่อพ่อแม่มาญาติพี่น้องมาก็จะได้มีที่รับรองอะไรอย่างงี้เราก็คิด คุณชายก็เลยว่าเออก็ได้ก็ดี แล้วเราก็เลยโทรคุยกับเซลล์ว่าเออขอเปลี่ยนหลังได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าได้ แต่ว่ามันก็ต้องสร้างนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็ต้องรอ นั่นแหละจ้ะ แล้วหลังที่ไปเอาสรุปคือ4,490,000จ้ะก็4.5 ล้านนั่นแหละจ้ะก็ยังไม่ได้เกินงบที่เรากู้ เพราะว่าเรากู้5 ล้านเนาะ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวแม่จะบอกว่าผ่อนเดือนเท่าไรกู้กับธนาคารอะไรทำยังไงนู่นนี่นั่นเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังให้หมดในคลิปนี่แหละจ้ะ ก็คือยอดกู้เรา5 ล้าน แล้วเราก็จะเหลือเงินมาแต่งบ้านอีกประมาณ500,000จ้ะ ไม่ต้องดาวจ้ะแต่ต้องเครดิตดีนะเออ ก็คือเงินเดือนต้องถึงไม่ใช่ว่า มีเงินเดือน10,000 15,000อย่างเงี้ยไปขอกู้เขา5 ล้านอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีให้เนาะเขาก็ไม่ให้เนาะเออมันก็ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนเรารายได้เราอะไรอย่างงี้ต่างๆนานา ก็ พื้นที่ใช้สอยเอาไปทีละเรื่องเนาะเอาเรื่องตัวบ้านก็คือบ้านมีสี่ห้องนอน ข้างบนเป็นสี่ห้องนอนสองสามห้องน้ำจ้ะห้องน้ำมีอยู่ข้างบนห้องนึงสองห้อง แล้วก็ข้างล่างหนึ่งห้อง แล้วก็มีห้องครัวห้องรับแขกห้องกินข้าวก็คือครบ ครบในที่นี้คือ พื้นที่โอเคใช้ได้ ใหญ่โต <coughs> ไอ พื้นที่ ใช้สอยพอวันที่เรามีลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าสวนมันก็จะยังไม่ค่อยใหญ่ของแพร บ้านแพร หลังที่เขากำลังสั่งอยู่หลังจริงที่เราเอาจริงเนาะพื้นที่ใช้สอยมันอยู่ที่290ที่ดินมันอยู่69ตารางวา70ตารางวานั่นแหละขาดนิดเดียวทุกคน70ตารางวาจ้ะ ก็ ถือว่าราคาก็โอเค เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นเราไปชอบที่มันสูง มันโปร่งดีจ้ะแล้วก็ สวนมันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากเพราะด้วยขนาดของตัวบ้านเนาะมันก็เลยทำให้สวนเราอาจจะไม่ใหญ่แต่เราก็คิดว่า คุณชายก็คงไม่มีเวลาทำสวนอะไรเงี้ยจ้ะมีนิดๆแต่หน่อยเอาไว้นั่ง ชมวิวอะไรเงี้ย ก็ ก็น่าจะโอเค ก็เลยสรุปว่าเป็นหลังนี้เนาะ ส่วนเรื่องกู้ ก็คือยื่นกู้ไปก็เขาก็จะเช็คเงินเดือนเราแหละว่ามันจะพอได้ไหมบ้านราคานี้อะไรเงี้ย เช็คเงินเดือนเช็ครายรับรายจ่ายเรา อย่างของแพร แพรให้คุณชายกู้คนเดียว 100% มันกู้ร่วมก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ แต่ว่าแพรให้คุณชายกู้คนเดียว 100% เพราะว่า รถก็คือปิดแล้ว รถสองคันก็คือปิดหมดแล้วเนาะ ตอนนี้เนาะ บ้านที่อยู่กรุงเทพฯก็คือปิดไปแล้ว เดือนหน้าวันที่ 6 จะไปเอาโฉนดเนาะ ก็นั่นแหละ ก็คือเงินเดือนนางรับเต็ม เสร็จแล้วก็สลิป ในสลิปเนาะ เงินเดือนก็คือรับเต็ม แล้วก็อะไรอีก ก็คือนางก็มีรายได้เสริม ไปลงเป็นชื่อนางหมดเลย ทั้งเครื่องซักผ้า ทั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาตีรวมเงินเดือนให้คุณชาย เป็นตัวเลขกลมๆ ทั้งอาชีพเสริม ทั้งรายได้เสริมของขายของ ร้านขายของชำ เครื่องซักผ้านู่นนี่นั่น รวมเงินเดือนน่ะ เขาตีรายได้นางอยู่ 70,000 บาทต่อเดือนเนาะ มันก็เลยทำให้ผ่าน แล้วนางก็มีเครดิตดีอยู่กับ ธ.อ.ส. เพราะว่าอะไร ธ.อ.ส. ก็คือเป็นที่นางผ่อนบ้านหลังเก่าอยู่กรุงเทพฯ ที่นางผ่อนอยู่เพิ่งจะปิดหมดไปเมื่อเดือนนี้แหละจ้ะ ก็นั่นแหละ ก็เลยมีเครดิตดี เขาก็เลยปล่อยได้คนเดียว กู้คนเดียว 100% แบบไม่ต้องดาวน์ ไม่ต้องอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็คือโอเค ก็นั่นแหละ ก็สรุปว่าก็จะได้บ้านหลังนี้ ก็คิดว่าน่าจะปลายปลายปีหรือต้นปีหน้าก็จะได้อยู่เนาะ ก็นั่นแหละ อย่างที่แม่เล่าให้ฟังว่า แค่จำชื่อบ้านสไตล์บ้านไม่ได้ว่ะทุกคน แต่ว่าถ้าใครอยากไปดูก็ไปได้จ้ะ โซนหัวทะเลหนองตาคงนั่นแหละ มันมีหลายโครงการบ้าน หลายโครงการบ้านขึ้นใหม่ๆ มีแต่สวยๆ หนึ่งชั้นสองชั้น มีหมดจ้ะ มีตอบโจทย์ทุกอย่าง ตั้งแต่ราคา 6-7 แสน ถึงราคา 10 ล้านก็มี แล้วแต่ปรารถนาเลย อันนี้คือเรื่องจริง ก็คือตอนนี้เราอยู่หลังนี้ไปก่อน ซึ่งพูดถึงอยู่หลังนี้เราก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ เราถามว่าหลังนี้จะคืนไหม ก็คงจะยังไม่ได้คืน เพราะว่าอะไร คุณชายก็วันธรรมดานางก็น่าจะต้องมาอยู่บ้าน หรือว่ากลางวันเวลานางพัก นางก็มาอยู่บ้าน มันจะมานอนนี่เนาะ เพราะว่าอะไร ด้วยความที่ขับรถไปกลับนู่นก็ประมาณ 20 นาทีจากที่ทำงานนาง เพราะว่ามันน่าจะไกล ก็เลยถ้ากลางวันอะพักเที่ยงอย่างเงี้ย อย่างถ้ากลางวันแบบพักเที่ยงถึงบ่าย 3อย่างเงี้ย ถ้ามันมีงานก็เข้ามานอนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยนั่นแหละ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตจ้ะ ให้ถึงเวลาได้ย้ายก่อนเนาะ ถามว่าแพทดีใจไหมที่แพทได้บ้านหลังนี้ แพทก็ดีใจ เพราะว่าแพทก็ชอบอะไรอย่างงี้นะเนาะ ก็แฮปปี้จ้ะ เพื่อตัวน้อยคนนี้ค่ะ เพื่อตัวน้อยนี่เลย ไม่ได้มีเพื่ออะไรเลย แล้วก็เผื่อลูกเจเดนมา มิมี่มาอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยจะได้แบบมาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ก็เลยแฮปปี้ ซึ่งมันเป็นข้อสิ่งที่เราสองคนคุยกันตกลงกันแล้วว่าควรจะไปในรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ก็คือสำหรับคนอื่นนะอายุ 37 เขาอาจจะมีบ้านมีอะไรพร้อมแล้วอะไรเงี้ยเนาะ แต่มันก็เราสองคนเพิ่งจะได้มากลับมาเริ่มต้นกัน แล้วก็ด้วยความที่แพรก็ค่อนข้าง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะเป๋ๆเนาะ ใน financial อะไรเงี้ยค่ะ การเงินค่อนข้างจะเป๋ เพิ่งจะกลับมา ยังไม่ตรงดี ตอนนี้ก็กำลังเบี้ยวๆ จ้ะ แต่ก็ทำงานก็สู้ไปจ้ะ พยายามประหยัดเก็บเงินหาเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อสร้างครอบครัวนี่แหละจ้ะ ถามว่าพ่อแม่ก็ไม่อยากไปรบกวนเขานั่นแหละจ้ะ เพราะว่าตอนที่ไปมีปัญหาพ่อแม่ก็ช่วยแพรเยอะ แต่เวลาเรามีปัญหาเขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วยนั่นแหละ ซึ่งก็เป็นธรรมดาของพ่อแม่เราที่รักเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าติดตามแพรนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวก็จะได้ดูเห็นเรื่องราวชีวิตของแพร ขยับไปทีละขั้น ขยับไปทีละขั้นเนาะ เหมือนที่แพรเคยนำเสนอ แต่บอกว่าแพรไม่ได้มาอวดหรืออะไร มันเป็นแค่การเริ่มสร้างครอบครัวใหม่ของแพรนั่นแหละ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้เนาะ แพทมาย้ายกลับมาจากเบลเยียม แพทก็ไม่ได้เอาอะไรมาเลย บ้านที่อยู่หัวหิน บ้านที่อยู่หนองบัวนาค แพทก็ไม่ได้ไปอยู่ กรุงเทพแพทก็ไม่ได้ไปอยู่ แพทก็อยากมาสร้างใหม่ เพื่อไม่อยากให้ใครมาดูถูกสามีคุณชายว่า อุ๊ย เอาเมียฝรั่งมาเกาะเขากินถึงมีอย่างนี้ แพทก็เลยบอกให้เขากู้คนเดียวเลย 100% เป็นชื่อเธอไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ถามว่าสินสมรสไหม ก็สินสมรสจ้ะ แต่ว่าก็คืออยากให้นางไม่อยากทำ เขาเรียกว่าอะไร แพทไม่อยาก นางอยากภูมิใจที่นางดูแลเราได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ซาบซึ้งจ้ะ โอเค แพรไปแล้วมันจะยาวโพดทุกคน เจอกันคลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ไปว่า ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ